ายรวยรวย <laughs> ประมาณนั้นนะคะ ยายสังก็บ่มีโบนัส ค่อยหลายๆอย่างนี่ล่ะเพิ่นเท่าไปเพิ่นก็ว่ามันบ่ขึ้นจังซั่นจังซี่เหรียญบ่นั่นบ่นี่ไป บัดทีนี้ บัดนี้ แต่ละระบบเพิ่นก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆบ่บัดนี้ตะกี้จะบ่มีโบนัสจะบ่มีหยังเนาะน้องก็เซาไปเอาไปเพิ่นตอนนั้นเพิ่นก็ผ่านแค่ stream พันบ้านหมู่ได้อะค่ะให้กำลังใจน้องเด้อสู้ต่อไปนะคะ สู้ต่อไปอย่าท้อ ท้อได้แต่ว่าอย่าถอย <laughs> จากเฮ็ดมาเฮ็ดมายายสังไปเสียดายเมื่อกี้เว้าค้างขออนุญาตเว้าค้างน้องที่มานำกันจับมือกันมาแต่มื้อแรกเลยเพิ่นเซาไปเพิ่นถอดใจไม่ได้เท่าที่ควรไม่ได้เต็มร้อยจากที่เคยทำจากที่เคยไปเยี่ยมเพื่อนได้แบบ เต็มร้อยก็เดี๋ยวนี้ก็ให้พูดคุยกันค่ะยืนยันตัวตน ยายสังนะคะ ยายใจออกถอดใจแต่ว่าดีที่ยายสังยังบ่ถอย น้องรุ่นน้องน้องที่มานำกันสวัสดีค่ะคุณสุจินดาสวัสดีนะคะได้ค่ะเป็นไปไม่ได้เลยเด้งเนี่ยตอนนี้ก็ติดอยู่นะชั่วโมงหนึ่งยายสังก็ดูเวลาอยู่ประมาณว่าฟีเจอร์นี้คุณใช้งานไม่ได้ก็ ดูเวลาอยู่ว่าประมาณนั้นก็ แต่ว่าเดือนที่ยายสังถ้าลงน้อยถ้ายายสังบ่สนบ่ไปเยี่ยมบ้านหมู่บ่ทำงานบ่มีปฏิสัมพันธ์ก็เคยได้อยู่เดือนละ3อยู่นะคะยายสังว่ามันก็พัฒนามันก็คือกระเตื้องไปเรื่อยๆคือจังในอีกในแง่นึงก็คือยังขึ้นเงินเดือนไปเรื่อยๆอยู่ยายสังมาประมาณนั้นที่ไลฟ์สดดีกว่าประมาณนั้นนะคะก็เผื่อว่ามีใครผ่านไปผ่านมาไม่มีใครผ่านมาก็ไม่เป็นไรนะคะก็แค่ แต่ละระบบเพิ่นก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆบ่บัดนี้ตะกี้จะบ่มีโบนัสจะบ่มีหยังเนาะน้องก็เซาไปเอาไปเพิ่นตอนนั้นเพิ่นก็ผ่านแค่ stream พัน ผู้ใดที่แบบว่าเอ้าสงสัยเคยถามมีหมู่ถามมายายสังบ่เห็นลงคลิปยาวเลยคลิปยาวยายสังลงบ่ได้นะคะลงยายสังใจออกถอดใจแต่ว่าดีที่ยายสังยังบ่ถอย น้องรุ่นน้องน้องที่มานำกันสวัสดีค่ะคุณสุจินดาสวัสดีนะคะและน่าจะตอบคอมเมนต์หมู่ได้แล้วนะมันก็ขออนุญาตลงไลฟ์นะเพื่อที่จะไปเยี่ยมบ้านเพื่อนนะคะขอบคุณที่เขามารับชมนะคะมื้อข้างหน้าเฮาก็จะต้องได้คือเพิ่นนะคะถึงยายสังกับผ่าน รายได้ได้รับรายได้แล้วนะคะก็ขอบคุณกับหมู่มากอากาศ วันนี้ช่วงนี้กลางวันร้อนตอนเช้าก็เย็นอยู่เช้าก็เย็นอยู่ แต่กลางวันรู้สึกว่าอากาศมันร้อนอยู่นะคะยายสังว่ามันก็พัฒนามันก็คือกระเตื้องไปเรื่อยๆคือจังในอีกในแง่นึงก็คือยังขึ้นเงินเดือนไปเรื่อยๆอยู่ยายสังมาประมาณนั้นแบบไลฟ์สดมาบอกเพื่อนนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะสวัสดีค่ะคุณจิรัชยานะคะ รับชมจากที่ไหนเนาะคุณจิรัชยาขอให้ปังๆนะแต่ละระบบเพิ่นก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆบ่บัดนี้ตะกี้จะบ่มีโบนัสจะบ่มีหยังเนาะน้องก็เซาไปเอาไปเพิ่นตอนนั้นเพิ่นก็ผ่านแค่ stream พัน ไปตามสภาพ ไปตามสถานการณ์ ตามน้ำ <laughs> ไปตามน้ำ มานั่น ช่วงนี้ลงมาเหลืออยู่แสนกว่าๆ ก็ถือว่าโอเคอยู่ มื้อละ 2-3 เหรียญอยู่ ไลฟ์นี้มีประสิทธิภาพ ขอบคุณ <laughs> ได้ค่ะ เป็นไปไม่ได้เลย เด้งเนี่ย ตอนนี้ก็ติดอยู่นะ ชั่วโมงหนึ่ง ยายสังก็ดูเวลาอยู่ประมาณว่าฟีเจอร์นี้คุณใช้งานไม่ได้ ก็ดูเวลาอยู่ว่าประมาณนะ สวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจ จะบอกว่าต่อสู้ไปซะก่อน บอกเลยว่ายายสัง ยิ่งยายสัง ยายสังก็คิดคือกัน กำลังใจให้กันไปเรื่อยๆ นะคะ สวัสดีนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะทักทายนะคะ แวะทักทายพูดคุย ยายสังอยู่ผู้เดียว น้องบ่ต้องคอมเมนต์ก็ได้ ฟังก็ได้นะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามาให้กำลังใจ ก็ไลฟ์ไปนะ ว่าซ้ำเดไปเยี่ยม ว้าว ว่างๆ ทำอะไรไม่ได้ เหงา ว่างๆ ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ คิดถึงเพื่อน ว่างๆ ก็คิดถึงเพื่อน ไลฟ์ก่อนไปรับ ยังสู้ ยังคิดว่าจะได้มื้อละสี่ละห้าคือเพิ่นอยู่ ช่วงนี้โอเค มื้อละสองละสาม ยายสังก็โอเคอยู่นะคะ ก็คิดว่าทำงานปกตินะคะ ไปเยี่ยม ไปหน้าฟีดนั่นแหละ ไปเล่นหน้าฟีด ก็ยังเข้าไม่ได้ เด้งอยู่ก็ฟีเจอร์นี้คุณยังใช้งานไม่ได้ ก็สรุปว่า ถามข่าวคุณจิรัชยาเป็นยังไงบ้างคะ พักนี้คลิปเป็นยังไง สะสมเป็นยังไง เหรียญ ยอดเหรียญ ยอดวิวเป็นยังไงบ้างคะ พูดคุยกันนะ ขอให้ปังๆ ขอให้มีความสุข ทำคลิปให้มีความสุขนะคะ ทำงานทำหน้าที่ประจำก็ขอให้เข้าได้ไหม ลองไปก่อนที่จะขึ้นไลฟ์ ลองไปก็คือยังใช้ไม่ได้ฟีเจอร์นี้ คือไปเยี่ยมบ้านเพื่อนยังไม่ได้ รอแป๊บหนึ่งนะคะ ก็เลยที่ไลฟ์สดดีกว่าประมาณนั้นนะคะ ก็เผื่อว่ามีใครผ่านไปผ่านมา ไม่มีใครผ่านมาก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็แค่เข้าได้ไหม ลองไปก่อนที่จะขึ้นไลฟ์ ลองไปก็คือยังใช้ไม่ได้ฟีเจอร์นี้ คือไปเยี่ยมบ้านเพื่อนยังไม่ได้ รอแป๊บหนึ่งนะคะ ก็เลยผู้เดียว น้องบ่ต้องคอมเมนต์ก็ได้ ฟังก็ได้นะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามาให้กำลังใจ ก็ไลฟ์ไปว่าซ้ำเดไปเยี่ยม ยังสู้ ยังคิดว่าจะได้มื้อละสี่ละห้าคือเพิ่นอยู่ ช่วงนี้โอเค มื้อละสองละสาม ยายสังก็โอเคอยู่นะคะ ก็คิดว่าน้องนะคะ อากาศร้อนมาก ร้อนมากเลย ร้อนอบอ้าว ไลฟ์สัก 20-30 นาทีค่ะ กินข้าวเที่ยงกันหรือ อากาศวันนี้ ช่วงนี้กลางวันร้อน ตอนเช้าก็เย็นอยู่ เช้าก็เย็นอยู่ แต่กลางวันรู้สึกว่าอากาศมันร้อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ตูม สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายนะคะ ใครผ่านไปผ่านมา แม่สวัสดีค่ะ นี่นะคะ นั่งอยู่เนี่ยหมายถึงว่ารับกันทุกเรื่องจั่งซี้ ประมาณว่าหมู่เขาก็ท้อ เขาก็โทรหาเฮา เฮาก็โทรจั่งซี้ อันนี้ยายสังก็บอกเลยว่า ที่ หรืออาจจะเป็นจังหวะหนึ่งที่ยาย <laughs> ขอบคุณค่ะ เป็นกำลังใจ คือยายสังเข้าใจเลยนะ ยายสังขนลุกเข้าใจเลยว่า เพราะว่ายายสังเคยเป็น ยายสังโทรหาหมู่หลังบ้าน ยายสังหลักแสนขึ้นไป 600,000 การก็ถึง 600,000 600,000 ก็แล่นปิ้วๆ มื้อละสองละสามละสี่เหรียญ อย่างน้อ สวัสดีเพื่อนเรียว เพื่อนเฟซบุ๊กทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ คุณจิรัชยาหรือเปล่าคะ ถ้าอ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ คุณจิรัช ให้กำลังใจนะ คุณจิรัชยา ไล่จากจังหวัดใดเนาะ มันจะเป็นลักษณะ น้องโบก็จะอยู่ที่ประมาณว่า ขายรวยๆ <laughs> ประมาณนั้นนะคะ ยายสังก็บ่มีโบนัส ค่อยให้กำลังใจนะ คุณจิรัชยา ไล่จากจังหวัดใดเนาะ มันจะเป็นลักษณะ น้องโบก็จะอยู่ที่ประมาณว่า จากเฮ็ดมา เฮ็ดมา ยายสังไปเสียดาย เมื่อกี้เว้าค้าง ขออนุญาตเว้าค้าง น้องที่มานำกัน จับมือกันมาแต่มื้อแรกเลย เพิ่นเซาไป เพิ่นถอดใจ <laughs> ขอบคุณค่ะ เป็นกำลังใจ คือยายสังเข้าใจเลยนะ ยายสังขนลุกเข้าใจเลยว่า เพราะว่ายายสังเคยเป็น ยายสังโทรหาหมู่หลังบ้าน อาทิตย์นี้ อาทิตย์ที่แล้วทั้งอาทิตย์ อาทิตย์ที่แล้วทั้งอาทิตย์ อาทิตย์นี้ก็ วันนี้ก็โดนประมาณนั้น ใครผ่านมาก็แวะทักทายพูดคุยกันได้นะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ คุณจิรัชยาหรือเปล่าคะ ถ้าอ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ คุณจิรัช ช่วงนั้นคืออยู่โน่นจ้า เอ้า ข้อยทดลองเบิดแล้ว เยี่ยมบ้านเพื่อนตอบแม่นนวงแทบบ่มีเวลาลงคลิป อ๋อ ข้อยสาย สวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจ จะบอกว่าต่อสู้ไปซะก่อน บอกเลยว่ายายสัง ยิ่งยายสัง ยายสังก็คิดคือกันนะ รับรายได้คนที่ประมวลผลแล้วนะคะ ยินดีกับคนที่ยอดวิวแต่บ้านหมู่ใดอะค่ะ ให้กำลังใจน้องเด้อ สู้ต่อไปนะคะ สู้ต่อไป อย่าท้อ ท้อได้แต่ว่าอย่าถอย <laughs> พูดคุยกันค่ะ ยืนยันตัวตน ยายสังนะคะ ยายสังผู้นั้นผู้นี้ว่า โอ้ ข้อยบ่ไหวแล้ว ข้อยเซาแล้ว ข้อยจั่งซั้นจั่งซี้ คือทุกอย่างคือระบายกันออกไป หมู่ที่มานำกันทุกมื้อนี้ยังอยู่อยู่ก็บ่เข้าใจ หรืออยากได้ เขาเอิ้นว่าหยัง คำแนะนำตื่ม ก็หลังบ้านก็ได้ ยายสังยินดีนะคะ ยินดี ไปต่อได้แล้วประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าเนี่ย รอบเนี่ย ครบชั่วโมงแล้วเมื่อกี้ แต่ว่ายายสังก็เลยลองไปซิว่าเอาที่ตัวเองเจอประมาณนั้น เดี๋ยวผู้ลางคนจะว่า มันแต่ละช่องจะบ่คือกัน เอาง่ายๆ เนาะ สำหรับยายสังก็คือโบนัสยายสังโอเคอยู่ เดือน ร้อน เมื่อเช้า เมื่อวานร้อนเหมือนฝนจะตก เป็นมืด มืดครึ้มร้อนเหมือนฝนจะตกมาก อากาศวันนี้ ช่วงนี้กลางวันร้อน ตอนเช้าก็เย็นอยู่ เช้าก็เย็นอยู่ แต่กลางวันรู้สึกว่าอากาศมันร้อน นี่ยายสังจะบ่หวงประสบการณ์ตัวเอง จากที่ตัวของเฮ็ดและคิดว่ามันดี ยายสังจะบ่หวง จะบอกหมู่ได้เลย เผื่อๆ ถ้าหากว่าในไลฟ์เนี่ยบอก อ๋อ อันนี้ก็ถ้าหากว่าในไลฟ์หลังบ้านก็ได้ ก็ยายสังก็เคยเป็น ให้กำลังใจนะคะ ลงไปเพื่อว่าบ่ให้ขาดช่องนะคะ แต่ว่าสตรีมช่วงนี้ยายสังลงบ่ได้ก็บ่รู้เป็นนำหยังนะคะ ยายสังก็คือเลยเล่นโบนัสใจออก ถอดใจ แต่ว่าดีที่ยายสังยังบ่ถอย น้องรุ่นน้องที่มานำกัน สวัสดีค่ะ คุณสุจินดา สวัสดี